ไปแลความคิดเห็นของคนรุ่นใหม่ของหาดใหญ่กันบ้างนะเขามีความคิดเห็นยินดีกับสมรสเท่าเทียมนะคะ ซึ่งคนรุ่นใหม่หาดใหญ่ค่ะ ก็ยินดีกับพรบสมรสเท่าเทียม หลังประเทศไทยเนี่ยเดินหน้าให้สิทธิความเท่าเทียมในชีวิตคู่สำหรับทุกเพศค่ะ สะท้อนความก้าวหน้าของสังคมค่ะ กลุ่มนักศึกษาคนรุ่นใหม่ในอำเภอหาดใหญ่จังหวัด songkhla ค่ะ ได้ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวของ NBT นะ แสดงความยินดีที่ประเทศไทยเนี่ยก้าวสู่การเป็นประเทศแรกในอาเซียน แล้วก็เป็นประเทศที่3ในเอเชียค่ะ ที่มีกฎหมายสมรสเท่าเทียม โดยมองว่านี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญที่สะท้อนถึงความเปิดกว้าง แล้วก็การยอมรับในสิทธิของทุกคนอย่างเท่าเทียม กฎหมายดังกล่าวนั้นค่ะ ก็จะช่วยให้คู่รักในทุกเพศ โดยเฉพาะกลุ่มหลากหลายทางเพศเนี่ยได้รับสิทธิ์เทียบเท่ากับคู่สมรสทั่วไป ไม่ว่าจะเป็นเรื่องกรรมสิทธิ์ในมรดก สิทธิการรักษาพยาบาล แล้วก็การตัดสินใจร่วมกันในเรื่องสำคัญต่างๆนะ ก็เลยอยากให้คู่รักเนี่ยสามารถดูแลกันได้ในสิทธิที่ถูกต้องตามกฎหมาย และก็ขอขอบคุณรัฐบาลและก็ทุกภาคส่วนค่ะ ที่ช่วยผลักดันทำให้ความเท่าเทียมเนี่ยเกิดขึ้นจริงในประเทศไทยค่ะ ลองฟังเสียงแหละค่ะ
การมีเนี่ยมันก็ดีต่อกลุ่มคนที่มีความหลากหลายที่เขาต้องการนะคืออย่างที่พอทราบก็คือเรื่องของกรรมสิทธิ์หรือว่าการมรดกอะไรต่างๆเนี่ยครับมันจะได้ แบบว่ามันจะชัดเจนเพราะว่าอย่างเช่นถ้าเราไม่มีกฎหมายเนี่ยครับพอ เขาอยู่กินกันแค่เป็นแฟนกันเฉยๆอย่างเงี้ยพอเวลาเกิดอะไรขึ้นมามันจะ ไม่ได้เขาเลยอะไรเงี้ยประมาณนั้นนะครับคือไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยครับบางทีเราเป็นทั้งที่เขาเป็นอาจจะเป็นคนสร้างมาด้วยกันอะไรเงี้ย
ถ้ามองในเรื่องของการยอมรับทางสังคมเนี่ยก็ถือว่าประเทศไทยเปลี่ยนไปเยอะแล้ว แล้วสำหรับในเรื่องของกฎหมาย นี่ก็ต้องยอมรับว่าพอมีการสมรสเท่าเทียมเนี่ย มันก็เพศที่สามเนี่ยก็จะได้รับสิทธิ์ ที่ไม่เคยได้รับ จากเดิมที่เราสมรสกันชายหญิง ต้องเป็นชายหญิงเท่านั้นถึงจะสมรสกันได้ ปัจจุบันนี้ชายก็ได้หญิงก็ได้อะไรแบบนี้ครับก็มองว่า วันนี้ประเทศไทยเปลี่ยนไปแล้วในเรื่องของการยอมรับทางสังคม
เพราะว่าจริงๆประเทศเราเนี่ยเปิดกว้างมากถ้าสังเกตจากอุตสาหกรรมซีรีส์หรือภาพยนตร์เนาะแต่ว่ากฎหมายเนี่ยก็มันก็ยังไม่ค่อย support เท่าไหร่ในตอนแรกแต่ว่าหลังๆที่หนูติดตามข่าวหนูรู้สึกว่าหนูดีใจมากเพราะว่าเป็นประเทศที่3เลยในเอเชียแล้วก็ประเทศแรกด้วยในอาเซียนที่ กฎหมายบังคับใช้ก็สมบูรณ์แล้วตอนนี้รู้สึกดีใจมากๆค่ะแล้วก็ยินดีด้วย ก็อยากแสดงความยินดีด้วยมากๆเลยค่ะแล้วก็ความรักเป็นสิ่งสวยงามเนาะไม่ว่าจะเพศไหนก็หนูรู้สึกยินดีด้วยมากๆค่ะ congratulations นะคะ
โดยกลุ่มนักศึกษาก็ยังได้เผยถึงความรู้สึกอีกนะคะว่ายินดีกับคู่รักทุกคู่ที่มีสมรสเท่าเทียมมาเป็นหลักประกันในชีวิตครู เพราะว่าความรักเนี่ยเป็นสิ่งที่สวยงาม แล้วก็ดีใจที่ประเทศไทยให้ความสำคัญกับประชาชนทุกคนทางนี้เชื่อว่าการมีกฎหมายฉบับนี้ก็จะสะท้อนให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงเชิงบวกของสังคมไทยแล้วก็ถือเป็นความก้าวหน้าที่น่าภูมิใจด้วยค่ะ ลองไปฟังเสียงแรกค่ะ
สำหรับหนูนะคะรู้สึกว่าแบบ เป็นเรื่องราวดีๆสำหรับแบบสังคมในยุคปัจจุบันค่ะเพราะว่าแบบ ทุกๆเพศอะก็คือแบบมีความเท่าเทียมกันหมดเลยแบบมันไม่มีผิดไม่มีถูกอยู่แล้วค่ะ
หนูคิดว่ากฎหมายนี้มันจะส่งผลดีในเรื่องของ มรดกแล้วก็การสมรสค่ะเพราะว่าเหมือนในตัวอย่างของหนังวิมานหนามก็คือเป็นตัวอย่างที่ดีมากเลยที่ทองคำไม่ได้อะไรเลยเพราะว่ายังไม่มีกฎหมายสมรสเท่าเทียมตอนนั้นใช่
ผมมองว่ากฎหมายนี้ก็เป็นกฎหมายที่ดีมากๆเลยครับที่แบบมันสามารถทำให้แบบสิทธิของแต่ละคนเท่าเทียมกันมากขึ้นด้วยแล้วก็ทำให้คนใน ที่เราแบบเขาเรียกอะไรคนแบบ เพื่อนเพื่อนพี่น้องของเราที่เรารู้จักก็ได้แบบมีความสุขกันมากขึ้นด้วยอะไรแบบนี้ครับเป็นความสุขของพวกเขา ก็อยากจะแบบให้สนับสนุนเรื่องแบบนี้ต่อไปแบบเพิ่มขึ้นอะไรที่แบบยังคิดว่าเป็นแบบช่องว่างระหว่างกฎหมายอยู่ที่สามารถแบบทำให้สิทธิของ แบบประชาชนยังแบบถูกริดรอนอยู่ก็อยากให้แบบช่วยผลักดันมากขึ้นด้วยอะไรแบบนี้ครับอยากให้แบบนี้ก็ดีอยู่แล้วครับผลักดันเรื่อยๆก็อยากแสดงความยินดีนะครับแบบยินดีด้วยนะครับ
น่ารักมากๆเลยนะคะ
อืม
เป็นความเห็นของคนรุ่นใหม่แล้วก็ส่วนใหญ่ก็
ใช่ค่ะ
congratulation แล้วก็แสดงความยินดี
ถูกต้องเขาบอกว่าความรักเป็นสิ่งที่สวยงามใช่ไหม
กับคู่รัก อื ม
หลังจากนี้ก็เริ่มเลยของเราไม่ว่าจะเป็นเพจไหนก็สามารถรักกันได้แน่นอน
ใช่ ถูกต้อง